คะเนื่องในเดือนมหามงคลและปีมหามงคลนี้นะคะ กองทัพเรือค่ะขอเชิญชมการแสดงสาธิตการเห่เรือแบบผูกทุ่น อัญเชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะคะ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 และเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชในวันที่ 28 ถึง 29 กรกฎาคมนี้ที่ท่าราชวรดิตค่ะ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 กองทัพเรือได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ในการอัญเชิญเรือพระที่นั่งจำนวน 3 ลำ ประกอบด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 และเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ผูกทุ่นประกอบการแสดงกาบเห่เรือ เฉลิมพระเกียรติ ณ ท่าราชวรดิตถนนมหาราช แขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 กรกฎาคม 2567 วันละ 2 รอบค่ะ รอบละ 25 นาที โดยในวันที่ 28 กรกฎาคม จะมีการแสดงในเวลา 15 นาฬิกาและ 20 นาฬิกา 30 นาที วันที่ 29 กรกฎาคม เวลา 17 นาฬิกาและ 20 นาฬิกา โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น พร้อมทั้งเชิญชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ โดยประชาชนสามารถรับชมนิทรรศการและกิจกรรมดังกล่าวได้ บริเวณพื้นที่พระราชกิจวินิจฉัยและอาคารราชนาวิกสภา ตามวันและเวลาดังกล่าวค่ะ ยกเว้นในรอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา สามารถรับชมได้เฉพาะในพื้นที่อาคารราชนาวิกสภาค่ะ
สำหรับขบวนพยุหยาตราทางชลมาศครับในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินนะครับกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 27 ตุลาคม 2567 นั้น กองทัพเรือมีความพร้อมในการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมาศในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนิน ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร รวมถึงกิจกรรมอื่นๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สง่างามและสมพระเกียรติครับ